สวัสดีครับวันนี้กับช่องปุ๊บปั๊บ08อัพ03เฮ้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  วันนี้เราจะไปเล่น 5v5 โหมดที่คุ้นเคยโหมดของผมนั่นเอง เราไปลุยกันเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกมาแล้ว โหตัวโหดซะด้วย ตัวโหดซะด้วยตัวโหดซะด้วย มาเดี๋ยวเรามาดูฝีมือกันระหว่างกันอ้าวเขาเริ่มกันตอนไหนเนี่ย ผมหลังงงเลย ไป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  เครียดเลย โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชม ผมโหดมาก เออนี่ไง นี่นะเฮ้ยไม่ตาย นี่นะตายแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย นึกว่าผมเลือกผิดโหมดนึกว่าระเบิด เฮ้ย นี่ไงตัวผู้หญิงเฮ้ยตัวไหนเนี่ย ยิงพื้นไปก่อน ตัวผู้หญิงตัวนี้ไม่ใช่ยิงแล้วหนี เฮ้ย ผู้ชาย อุตส่าห์ยิงเพื่อนยิงคิว เอ้ยนี่แหละอ้าวตาย RIP ไปเราไปลุยกันต่อเฮ้ยนี่ไง เฮ้ย ยิงไม่เข้าเฮ้ยโอ้โหโดนมีดปาดตาย ต่อไปกันเถอะ เฮ้ยโลอะไรเนี่ย นี่แน่นี่แน่โอ้โห ทำไมช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยเซียนเลย ตอนแรก นี่นี่นี่ยิงโลซะเลย ก็ นี่ ไงล่ะ <laughs> นี่แหละ ยับเลยโอ้ยเจ็บนะเนี่ยโอ้โหตาย เดินไปต่อเลยเอาชึบ คิวหนึ่ง ได้ไปเลยสองแล้วก็ ชนะ The wind The wind นี่ผมเพิ่งเกิดแล้วก็ มาลงเพื่อนผมนี่หญิงปลานางตัว หญิงปลาสองตัว แล้วก็เวน ไป เรา ไปเล่นอีกตาหนึ่งกันดีไหม เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ผมว่าเล่นอีกตาดีกว่าเพราะว่า มันยังสั้นไปอ่ะ โอ้ผมไม่ได้ MVP ผมได้ที่3เพราะผมเพิ่งมาท่านผู้ชมน่าจะรู้ ผมสังหาร7โอ้ เราไป เริ่มกันเลย ติ๊กตอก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  เมื่อไหร่จะเริ่ม พูดติ๊กตอกติ๊กตอกเพื่อทำให้เริ่มพูดติ๊กตอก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  ติ๊กกระตอกติ๊กกระตอกติ๊กกระตอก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  ติ๊กตอก เมื่อไหร่จะเริ่มหนี รอนานซะจริง เริ่มสิ เริ่มสิเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แล้วตอนนี้ ยาแปะก็มาแล้ว ผมควรทำไงดี ก็เล่นต่อไป ป่นก็ไม่เป็นไร เราไปรับกันเลยนี่แน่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  ยิงไป มาเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว โหตัวโหดซะด้วยตัวโหดซะด้วย มา กดเลย เต้นสักหน่อยอ้าว เฮ้ยเมื่อกี้กดเต้นแล้วนะเต้นอีกเฮ้ ไป ผมว่าในด่านเนี้ย มันน่าจะกากอยู่สักตัวแหละ โอเคไม่กากละ อ้าว <laughs> แตก นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ บวก20 วัตเตอร์ โดนเพื่อนลาดอีกแล้ว อุตส่าห์ยิง เอ้ย โอ้โหผมตาย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไก่กะอะไรเลย ที่ไหนได้ผมไก่เอง เฮ้ อุ้ยสองตัวสองตัว แตกหนึ่งหมายถึงผมมาไม่ใช่เขา โหดจริงๆเกือบยิงแล้วเมื่อกี้ ดีนะดูสถานการณ์ก่อน ขึ้นบ้านไปเลย ขึ้นแล้ว แฮ่ไม่มีใคร เฮ้ย อ๋อนั่นเพื่อน เฮ้ยตรงนี้ เพื่อน เฮ้ยตรงนี้ แตกหนึ่ง หมายถึงผมแตกไม่ใช่เขา เราไปกันเลย ไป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  ไปเลย ตอนนี้ผมอยู่กับน้องผมอาจจะมีเสียงอะไรมารบกวนบ้างก็ไม่เป็นไร ก็ ทนฟังไป <laughs> เฮ้ยนี่ แตกหนึ่ง ตามจริงเบื้องหลังของคลิปนี้คือผมอ่ะถ่ายไว้ก่อนแล้วผมก็มา พากย์ เสียงมันก็เลยอาจจะชัดขึ้นหรือเปล่า ก็รอไปดูในคลิปเอา นะ แต่ท่านผู้ชมก็ดูอยู่แล้วท่านผู้ชมน่าจะรู้ ไปคู่ แต่คู่ตายคู่ เกิดซะ เกิดซะ แตกหนึ่ง คืนบ้านไปเลย ประตูบ้านก็ล้มเลยนะ แบบมีทหารมาบุกบ้านอะไรอย่างนี้เหรอ ผมโดนตัวไหนยิงนี่ ผมต้องใช้ทักษะนอน คานออกจากบ้านแล้วก็วิ่งไปเลย ไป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 เฮ้ยนี่ จะเล่นหนึ่งตัว ไปดูนี่ไปแอบก่อน ตัวนั้นโหดซะด้วย มาชุบเฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยตัวอะไร ตายโดนลุมด้วย หรือไม่ได้โดน เพราะว่าน่าจะโดนแหละ โอเคเราจะเวกไปเก็บศัตรูกัน เฮ้ยเหมือนดัก ดักจริงด้วย ตาย โอเค ฮะแน่เปิดจุดไปก่อน วิ่งตามอันแน่วางระเบิดไว้ด้วย อยู่นั่นอ้าวหาย ท่านผู้ชมมันหายไปไหนครับเนี่ย หายไปไหนครับเฮ้ยนี่ไง นี่นะแตกหนึ่งแตกสอง เฮ้ยยิง ลงมายิง ตุ่มอ้าวโดนเพื่อนรัด ไปไปไป เพื่อนร่วมทีมไปกันเลย ไปเฮ้ยนั่นไง แตกหนึ่ง แตกสอง ตาย โอเค ไป เรายังมี ต่ออีก หนึ่งเกม ถึงมา นี่นะ นี่ผม เอ้ย ผมแพ้ แต่ไม่เป็นไรเราเล่นอีกจานหนึ่งก็ได้นะ หรือไม่เด็ก ก็ รอดูในคลิปเอา <laughs> ตูมไปเจรัวแต่ผมจะกดข้ามไปเลย เพราะผมช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ดูเบื่อเบื่อ ไม่ค่อยอยาก ดูอะไรที่มันนานๆแบบโฆษณานานๆแล้วไม่มีให้เรากดข้ามผมโคตรเบื่อเลย โอ้เลเวล เพิ่มนิดเดียวเอง อะไร กำลังรออะไรอยู่เนาะ รอจะไปไหน รอจนชาติหน้าโอเคมาแล้ว ผมสังหารได้10เหรอ ก็สมแล้วที่ผมเก่งที่สุดเฮ้ยเริ่มแล้ว ไม่รู้จะเริ่มอีกหรือเปล่านะจะเริ่มก่อนที่ผมจะเข้าไปหรือเปล่า เราไปดูกัน3 2 1เริ่มก่อนที่ผมจะมาอีก ทีมเราได้3ทีมเขาได้2แล้วบุกเลย ไม่เจอใครนี่ไง แตกหนึ่ง มีอีกคนนี่แตกสอง ตามไปยิงไอ้นั่นใช้ปืนอะไรนะ ปืนพกเหรอ เลือดเกือบหมด เฮ้ย มันหลบผมได้ ไม่ได้ขึ้นไปมันอยู่ตรงนี้เฮ้ยตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยใครเนี่ย โดนเพื่อนรัดอีกแล้วเพื่อนเราโหดจริงๆนี่เนี่ยโหโดนเพื่อนรัดบ่อยจริงๆช่วงนี้ ผมไม่น่าลงแรงเลยเจอแต่คนโหดๆไอคลิปลงแรงที่เพิ่งทำลงไปมีแต่คนโหดๆไปเราขึ้นบันไดนี่ไง เฮ้ยนี่แน่นี่แน่ วิ่งไปไม่เห็นผมซะด้วย แต่ตามจริงเขาก็บอกอะไรแหละ เฮ้ยมีตัวหนึ่งวิ่งไปทางนู้น ชึบ ปืนปุ๊ก ปืนปุ๊ก ใช้ sniper ซะด้วย เก็บอ้าวไม่ได้ตาอะไรเลย เฮ้ย ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย ขึ้นบันไดไม่ต้องไปสนใจเราเอาแชมป์ครับ นี่ออกมาเจอพอดีเลยอีกตัว sniper ซะด้วย นี่แตกไปอีกหนึ่ง เติมกระสุนแป๊บนั่งยอด้วย ไม่เห็นมีใครเลย ผมว่าเราลองขึ้นไปอาจจะมี ไอ้นี่ไง แตก ไปเรื่อยๆ ไปจนกว่าคลิปจะสิ้นสุด <laughs> นี่นะนี่นะ ชึบชึบผมว่าตรงบันไดมี นั่นไง เจอแล้วชึบใช้ปืนพกโชว์เฮ้ยโชว์เป็นหนึ่งที ชึบชึบยิง โอ้ยมันก็ใช้ปืนพก ปืนพกกระสุนบด ฮึบสับเป็นปืนเลยนะ รับ แตกไปอีกหนึ่ง เหลืออีก2คน เพื่อนผมจะเก็บไหมโอเคเพื่อนผมเก็บ เรียบเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างน้อยเราก็แชมป์นะ หมายถึงแชมป์ใน 5v5 ไม่ใช่ Battle Royale โอ้ Battle Royale เรา แต่คลิป ใช่หรือเปล่าเราเคยทำคลิป Battle Royale ไปผมลืมแล้ว น่าจะทำแล้วเนาะ น่าจะทำแล้วนะ น่าจะทำแล้วน่าจะทำแล้วนี่ ผม MVP ด้วย Level up น้อยนิด ครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเฮ้ยทำไมผมกดเต้นแล้วมันไม่เต้น กดเต้นฟรี กว่าจะเต้นให้ ชืบ บ๊ายบาย